สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับใหม่มีเมนูชื่อเรียกว่ารากบัวเชื่อมนะครับ ซึ่งรากบัวเชื่อมนะครับที่ใหม่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมเนี่ยจะแตกต่างและก็ มีลักษณะสีที่แตกต่างนะครับ แล้วก็รสชาติที่แตกต่างจากตามท้องตลาดโดยทั่วไป เดี๋ยวนะครับเราไปพบกับส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำรากบัวเชื่อมในแบบฉบับของใหม่กันเลยครับ สำหรับส่วนผสมของรากบัวเชื่อมประกอบไปด้วย รากบัวที่ต้มสุกแล้วหรือรากบัวที่ต้มกับน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า ใบเตยหอมหั่นท่อน เดี๋ยวเราไปพบขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัวรากบัวเชื่อมคือว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมกระทะหรือว่าเตรียมตัวหม้อจริงๆถ้าได้กระทะทองมาก็ดีครับแต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกก็เป็นกระทะแบบนี้ก็ได้เป็นกระทะเทฟลอนก็ได้นะครับแต่ว่ากระทะทองเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ของที่เราเชื่อมเนี่ยมันสีเสมอกันนะครับเพราะว่ามันนำความร้อนได้ไวนี้เดี๋ยวใหม่เนี่ยขออนุญาตเอาตัวรากบัวที่เราบอกนะครับว่าเราใช้แบบรากบัวที่เชื่อม ที่ต้มขอโทษนะครับที่ต้มน้ำตาลแล้วลงไปก่อน เพราะว่ารากบัวตรงนี้เนี่ยมันสุกแล้วส่วนหนึ่งแล้วมันก็จะมีความนิ่มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยใหม่จะใส่น้ำเปล่าลงไป นะใส่พอท่วมนะครับพอท่วมรากบัว เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวใหม่ก็จะเปิดไฟนะครับก็คือว่าเวลาเราเปิดไฟเนี่ยให้เราใช้ ประมาณสักไฟกลางถึงรีเป็นอ่อนก็ได้เราจะเคี่ยวเนี่ยนะครับหรือว่าต้มเนี่ยให้รากบัวตัวนี้นะครับเขานิ่มลงนิดนึงสังเกตได้จากการที่น้ำมันงวดลงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะค่อยใส่น้ำตาลอันนี้ก็เป็นเมนูที่ถ้าสมมติว่าจะทานเล่นก็ได้แต่นิยมนำไปใส่เหมือนพวกน้ำแข็งใส มันจะทำให้มีลักษณะแบบว่าเนื้อหนึบๆนะครับเคี้ยวแล้วหวานๆเดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอเวลา เคี่ยวต้มไปตัวรากบัวเนี่ยสักครู่หนึ่ง ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่ตัวรากบัวของเราหรือว่ากวงพังเนี่ยตามภาษาที่คนจีนเรียกนะครับมันได้งวดลงแล้วก็มีความนิ่มขึ้นนะครับใหม่ก็ใส่ตัวน้ำตาลลงไปนี่น้ำตาลที่ใหม่เลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงหรือว่าโอชิงที่เรากินกับเฉาก๊วยนะครับเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยเราเห็นตามท้องตลาดรากบัวเชื่อมส่วนมากนะครับมันจะมีสีประมาณเหมือนม่วงอมแดงแต่วันนี้เนี่ยรากบัวเราจะมีสีเข้มมากๆเป็นน้ำตาลแดงนะครับออกเข้มๆนะครับอาจจะดูไม่ได้น่าทานมากแต่ มีรสชาติที่หนึบแล้วก็มีความหอมของน้ำตาลหอมของใบเตยด้วยนะครับใหม่จะใส่ใบเตยลงไปก่อนเป็นใบเตยหอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยใหม่ใส่น้ำตาลทรายลงไป อันนี้ใหม่จะกะเอานะครับแต่จริงๆส่วนผสมที่ชัดเจนเนี่ย ก็ได้พิมพ์อย่างไรท่านผู้ชมสามารถดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ นี่น้ำตาลทรายแดง เราจะ ค่อยๆเปิดไฟใช้ไฟอ่อนนะครับเคี่ยวไอตัวน้ำตาลกับตัว รากบัวเนี่ย ให้เขาเข้ากัน ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับเดี๋ยวตัวน้ำตาลเนี่ยมันก็จะรัดรากบัวทำให้รากบัวเนี่ยมันเหมือนมันหนึบขึ้นแล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ยมันก็จะข้นมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการจัดเสิร์ฟเลยครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับที่ใหม่บอกท่านผู้ชมว่าเรานะครับก็จะเคี่ยวไปด้วยไฟอ่อนๆนะครับประมาณสักกลางก็ได้แต่หรี่ให้ได้ไฟวงรอบเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วคอยที่อย่างหนึ่งคือเราคอยช้อนฟองที่มันเป็นยางออกนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยเราจะได้รากบัวเชื่อมที่เสร็จแล้วมันก็จะน้ำเนี่ยมันจะมีลักษณะเหนียวกำลังดีนะครับอันนี้เนี่ยเราไปรับประทานกับน้ำแข็งใสหรือว่าทานอยู่กับพวกทรงเครื่องใส่ลำไยแปะก๊วยใส่ เกาลักแห้วอะไรเงี้ยก็จะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าสีมันจะแตกต่างจากโดยปกติที่เราเคยเห็นลักษณะสีที่ได้เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับเพราะเราใช้น้ำตาลทรายแดงช่วยด้วยเนี่ยมันจะได้ทั้งเรื่องกลิ่นนะครับความหอมของน้ำตาลนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะหนึบๆเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการจัดเสิร์ฟตัวรากบัวเชื่อมกันเลยครับ สำหรับรากบัวเชื่อมนะครับเดี๋ยวใหม่จะเสิร์ฟเป็นแบบรากบัวเชื่อมทรงเครื่องคือว่าใหม่จะใช้ตัวน้ำแข็งเนี่ยใส่ลงไปในโถแก้วก่อนอันนี้คือสามารถท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำได้เลยเวลาหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ นี่อย่างที่บอกว่าเราใช้รากบัวเป็นจุดเด่นในวันนี้ฉะนั้นตัวรากบัวเชื่อมเนี่ยเราก็จะเลือกนะครับให้มันเป็นชิ้นพอดีพอดีหน่อย วางลงไปก่อนเลย เนี่ยพอหลังจากที่เราเชื่อมได้พอเหนียวแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือมันจะหนึบรับประทานแล้วจะอร่อยนะครับและสีมันก็จะแปลกด้วยเพราะว่าเนื่องจากมันได้สีน้ำตาลที่เข้มข้นขึ้น เอาน้ำแข็งโปะไปหน่อยครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีเครื่องต่างๆเครื่องต่างนี่คือมันก็จะมีแห้วนะครับมีลูกเดือยแล้วแต่ตามที่เราใส่ไปเลยตามใจชอบ เดี๋ยวเราก็จะประดับด้วยรากบัวเชื่อมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีตัวอันนี้เป็นลูกตาลนะครับตอนนี้หน้าร้อน ก็จะมีลูกตาลเชื่อมใส่ลงไป นี้เดี๋ยวปิดน้ำแข็งโปะ นี้ใหม่ขออนุญาตนะครับเราก็เลือกชิ้นที่มันสักสวยๆ ถ้าเราจะให้มันดู มีอะไรหน่อยก็ขออนุญาตนะครับเอาน้ำเชื่อมลงไปนิดนึง นี่เวลาเสิร์ฟเนี่ยอย่างที่ใหม่บอกว่าถ้าเราจะไม่ให้มันดูน่าเกลียดจนเกินไปเวลาเสิร์ฟเนี่ยเราสามารถเอาตัว น้ำเชื่อมจากการทำรากบัวเชื่อมเนี่ยนะครับมาทำเป็นน้ำเชื่อมใส่ได้มันก็จะรับประทานได้อร่อยอีกแบบหนึ่งนี้ใหม่ขอเสิร์ฟรูปแบบอย่างนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวรากบัวเชื่อมในรูปแบบที่ใหม่ได้นำเสนอยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปปรับไปใช้ดูสำหรับสูตรขนมอื่นๆและก็อาหารอื่นๆนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ